สวัสดีค่ะ สวัสดี น้องนาริตะจังเพิ่งตื่นนอนค่ะ <laughs> เพิ่งค่ะตื่นมาก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะคะ กำลังกินนมจ้ะ หนูกำลังกินนม <laughs> อะตึง นี่นี่นี่ ตื่นมาก็จะจังสี่แล้วค่ะเนี่ย ตอนตั้งแต่สี่โมง จ้า หึ ยังลง
เด็กอยู่ไหนเด็ก จ้าเอ
กำลัง
๋
กำลัง
กินนมหมดกี่ขวดแล้วจ้ะ
หลายขวดละจ้ากำลังถ่ายคลิปกับพ่อคนอยู่
เหรอ
เวิงเวิงเวิงนะ
เหรอคะคิดถึงจังเลย
อดเอาจ้า
โอเค บ้านแล้วโทรหาแม่ด้วยนะคะ
จ้า
จ้า
บ๊ายบายจ้า จ้า จ้า จ้านาริตะอยู่ไหน นาริตะอยู่ไหน อยู่นี่ จ้า คนมาจากไปกรุงเทพน้ำพอน้ำแม่ที่แหลมนั่นหรือน่ะ เขาอยากอยู่กับป้าค่ะ พ่อกับแม่ไปวินแล้วอารมณ์ดีเสย อืมจะเป็นนอนกินนมข้างหน่อยเนาะ มีคนจะนอนต่อจ้า มีคนจะนอนต่อหนึ่งอัตราจ้า ป้าไปดับไฟกันได้หรือเด้อมึงสินอนมันบ่ เอายิ้มสวยก่อน นาริตะอยู่ไหน สินอนอีกแล้ว อืม สาวกินนม อาจะ อาจะเอาลุกขึ้นมาลา เอฟ ซี ก่อนนะเร็ว เร็วเร็ว โอ้ หูข้างเนาะลูกเนาะ อ่ะ เดี๋ยวนาริตาขอตัวนอนก่อนนะคะ หนูจะนอนอีกแล้วค่ะ หนูเพิ่งตื่นหนูก็จะนอนใหม่ค่ะ บายบาย เอา เอา จ้า จ้า ยังลูก ฮะ เอาบายบายก่อนเร็วๆ บายบาย เจ้ายังลูก หืม ยัง เออเอาบายบายก่อนบายบายก่อนบายบายจุ๊บจุ๊บ โอ้ย โอ้ยอ่า โอ้ยอ่าแค่นี้ก่อนค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ นาริตะอยู่ไหนนาริตะอยู่ไหน อยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้า คนช่วยของป้า คุณลุงรับแล้วจ้า นาริตะอยู่ไหน อยู่นี่จ้า อินูตุตะตุตะตุตะอะจุงจุง อย่างลูกอย่างเฮียบ่ อ่ะคือจะเอาลายพื้นแท้เอา เอากวาดเอา จะเอาลายพื้นให้พี่เจ้าหน่อย นาริตะอยู่ไหน อยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้า อินูตุตะตุตะตุตะ มีคนขี้งอนค่ะ มีคนขี้อ้อนหนึ่งอัตราค่ะ ตื่นขึ้นก็นอนเล่น ลุงรับนี่จากอีกละ มันจะสีตาแล้วหนูก็สีตาแดงเนี่ย อาจารย์เอ๋นี่อาจารย์เอ๋ อาจารย์เอ๋ อาจารย์เอ๋ อย่าสีตาบ้างหรือมั้ง สินอนอีสมอ